หนังสือเสียงเรื่อง เพชรตรีนาคราช บทประพันธ์โดย วิษุรี พิมพ์เผยแพร่ครั้งแรก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สงวนลิขสิทธิ์โดย จิราพัฒน์ วงศ์พยัคฆ์ ทางช่อง Mafung Niyay ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย ให้อ่านเป็นหนังสือเสียงและเผยแพร่ได้ บทที่หก เช้าวันที่สอง ห้องโถงชั้นบน เปิดโล่งรับลม เพื่อรับรองสองสามีภรรยา แขกพิเศษของบ้านไร่อิงโขง ทุกมุมมองสู่แม่น้ำโขง อันมีเสน่ห์ น่าพิศวง ของสายน้ำในทุกทิวาราตรี และกลายเป็นความผูกพันของสถาปนิกหนุ่ม ผู้มาบุกเบิกจนถอนตัวไม่ขึ้น พี่สันคิดว่าคงเป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชนทุกคนที่รักสายน้ำ ทะเล ภูเขา ป่าไม้ และธรรมชาติที่เงียบสงบ และคงไม่ใช่เขาคนเดียวที่มีความรู้สึกโหยหาต่อสายน้ำเส้นนี้ตลอดเวลาเช่นนี้ หลายครั้งที่เขาไม่เข้าใจตนเอง ทำไมแม่น้ำโขงแห่งนี้ถึงมีพลังดึงดูดเขาได้มากมาย บางครั้งหัวใจเต้นระรัว คล้ายอกจะแตก ร่างกายภายในสั่นระริก เหมือนตอนรับพลังอำนาจอันเร้นลับ หลายครั้งที่เขาอยากกระโจน และดำดิ่งลงไปในแม่น้ำโขงแห่งนี้ ถึงขนาดต้องสะกดความรู้สึกเหล่านั้นลง ด้วยการกำหนดรู้เท่าทันวาระจิตของตน ตามคำของหลวงตาปไหล ที่เขาเคยฝึกเมื่อครั้งก่อนไปเรียนต่างประเทศ สองพ่อลูกและสองสามีภรรยา ยืนล้อมวงอยู่หน้าตู้โชว์กระจกใส ที่ถูกจัดวางไว้กลางห้องโถงชั้นบน และสามารถมองเห็นได้รอบด้าน ตามเจตนารมณ์ของเจ้าของบ้าน รูปปั้นพญานาคมีฐานรองรับ เนื้อดินแข็งตัวจนกลายเป็นหิน มีคราบสนิมเหล็กที่เกิดในตัวตามแร่ธาตุที่อยู่ภายในวัตถุธาตุนั้น มีลักษณะขดตัวสง่างาม มีดวงตาเป็นหินผลึกสีแดงฉาน และกล่องไม้ลายฉลุเฉลาโบราณ ถูกจัดวางคู่กันไว้อย่างสวยงาม ฝากล่องไม้ถูกเปิดออก เผยให้เห็นหัวแหวน วัตถุธาตุ หรือหินผลึก เปล่งประกายสีแดงฉานเข้ม เฉกเช่นเดียวกับดวงตาพญานาคที่วางบนแท่นคู่กัน ผมเองตัดสินใจซื้อที่ดินตรงนี้เหมือนมีบางอย่างที่ผมก็ไม่เข้าใจและยิ่งแปลกใจเมื่อสองตายายขายให้ในราคาไม่แพงเลย พอถางป่าออกไปยิ่งเห็นลำน้ำโขงเวิ้งนี้สวยงามมากและสงบเงียบดี ประสิทธิ์หยุดนิ่งพักหนึ่งสายตาเหม่อมองออกไป นาทีหันหน้าไปมองสันที่กำลังนิ่งฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ เขาผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด จึงเล่าต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่นราบเรียบ หลังจากทำธุรกรรมต่างๆเรียบร้อย สองตายายก็นำรูปปั้นมาให้พี่ประสิทธิ์ กำชับหนักแน่นว่าให้ช่วยดูแลท่านพญานาคที่เป็นมรดกตกทอดของบรรพบุรุษมานานนับร้อยปีด้วย ประสิทธิ์นั่งพยักหน้างึกงึกนึกทวนเหตุการณ์ตามที่เพื่อนรักร่างท้วมเล่ามาทั้งหมดทุกคนนิ่งเงียบสายตาจับจ้องอยู่ที่รูปปั้นพญานาคราชเมื่อถูกแสงสาดส่องผ่านกระจกเงาและกระทบรูปปั้นเหมือนเปล่งประกายอิทธิฤทธิ์แปลกตากว่าทุกวัน เริ่มแรกผมก็ปฏิเสธนะ ช่วงที่กำลังก่อสร้างมีเหตุเกิดขึ้นหลายอย่างบางครั้งต้องจุดธูปเทียนทำพิธีตามประเพณีที่เขานับถือกันมา มีผู้หวังดีหลายคนเตือนผมเรื่องคุณและโทษที่อาจเกิดขึ้นได้ ประสิทธิ์หยุดนิ่งไปชั่วครู่ เดินเข้ามายืนใกล้ตู้กระจกและสูดลมหายใจเต็มแรง ผมกับลูกชายก็ลูกพระศาสดาแล้วก็ปฏิบัติตามที่รับปากกับเจ้าของเดิมอย่างถูกต้อง คิดว่าคงเป็นเรื่องดีและต้องมีวาสนาต่อผมด้วยทุกอย่างจึงสำเร็จจนถึงทุกวันนี้แต่ก็เจอเรื่องที่เหนือความเป็นจริงหลายเรื่อง ตั้งแต่สมัยออกนอกพื้นที่บุกป่าบุกเขาฝ่าดงปืน ทำรายละเอียดทรงกรมมาหลายสิบปีจำได้ไหมนาที ใช่จำได้สิครับ เราลุยกันมามากทำไงได้ล่ะครับหน้าที่การงานบังคับ นาทีเสริมขณะที่ประสิทธิ์ยกมือขึ้นโอบไหล่นาทีก่อนพึมพำ อืมขอบคุณมากที่จำทุกอย่างได้ไม่ตกหล่นเลยตั้งแต่นั้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภไม่ได้ขาดเลยทีเดียว เพราะพี่และหลานชายเป็นคนดีและอยู่ในศีลในธรรมด้วยครับ นาทีพูดเสริมขึ้นเลยเรียกรอยยิ้มของทุกคนโดยเฉพาะประสิทธิ์เพื่อนรุ่นพี่ที่รักและเคารพของเขา ผมโชคดีมากเลยครับได้ฟังคุณอา ชายหนุ่มหันไปขอบคุณนาทีแต่ยังไม่ทันจะพูดต่อเสียงอัมผาก็ขัดจังหวะขึ้นและมีท่าทางกระวนกระวาย ฟังเพลินเลยค่ะใกล้ถึงเวลาไปรับหนูจันแล้วกระมังคะ เอาถ้างั้นสารไปรับน้องก่อนเรื่องถ้ำน้อยมุมสุดของพื้นที่รีสอร์ทเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูก็แล้วกันนะ ประสิทธิ์เปรยขึ้นก่อนที่สันจะเดินออกไป ได้ครับคุณอาเดี๋ยวผมจะไปรับเองครับวันนี้ผมจะพาคุณอาและน้องไปทานอาหารพื้นบ้านในเมืองนะครับ ไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยนะครับคุณพ่อ ก่อนพี่สันก้าวออกจากห้องโถงชั้นบน และหันมองรูปปั้นองค์พญานาคอีกครั้งเขาเองก็เคยคิดแปลกใจตัวเองเช่นกันเหมือนมีพลังงานบางอย่าง ดึงดูดให้เขาต้องระลึกถึงท่านทุกครั้งก่อนออกจากบ้านหรือแม้แต่เวลาเข้านอนของทุกคืน ยินดีต้อนรับบ้านไร่อิงโขง ป้ายกระดาษแข็งสีขาวเขียนด้วยปากกาเมจิกสีน้ำเงินตัวโตประดิษฐ์ประดอยด้วยรูปภาพหนูตัวเขื่องสองตัวคู่กันและมีโลโก้บ้านไร่อิงโขงเด่นสวยงาม ถูกยกขึ้นเหนือศีรษะของเปียก พี่สันยืนยิ้มกริ่มอยู่ข้างๆเรียกเสียงหัวเราะให้แก่สองสาวที่เดินออกจากห้องผู้โดยสารขาเข้าของสนามบินอุบลราชธานี หญิงสาวทั้งสองยกมือพนมไหว้ชายหนุ่มด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ พี่สันเล่นสนุกอีกแล้วสบายดีนะคะ สบายดีครับที่ผ่านมาไม่ว่างเลยช่วงนี้เตรียมตัวว่างยาวๆต้อนรับสาวงามจากกรุงเทพเมืองศิวิไลครับ พี่สันตอบคำถามทั้งสองสาวที่ยิงคำถามขึ้นพร้อมๆกัน มื้อเที่ยงวันนี้ตั้งใจต้อนรับอาหารพื้นบ้านเลยนะ คุณพ่อคุณแม่รออยู่ที่ร้านแล้ว ดีจังค่ะอยากกินฝีมือต้นตำรับแท้ๆค่ะพี่สัน หนูจันพูดขณะยื่นหน้าไปที่เบาะตอนหน้าของรถ สันซึ่งนั่งอยู่ตอนหน้าของรถหันมายิ้มให้อย่างมีความสุขแล้วหันไปถามเพื่อนสาวอีกคน ตั้งใจจะมาอยู่กันกี่วันครับน้องสี สันแกล้งไก่หันไปถามนภาสี แล้วแต่เจ้าภาพค่ะพี่สันเบื่อเมื่อไหร่ก็กลับเมื่อนั้นค่ะ นภาสีตอบโต้อย่างขำๆ อุบลประตูเชื่อมต่อไทยลาวคงต้องอยู่เป็นเดือนๆถึงจะเที่ยวครบ และคงต้องทำงานหัวโตหาเงินเผื่อมาเที่ยวแน่ๆค่ะ หนูจันแทรกขึ้นทำให้สันถึงกับหัวเราะเสียงดังออกมา พี่อยู่ทั้งคนจะปล่อยให้น้องอดอยากได้ยังไง ขี่ครานสามวันก็จะร้องกลับกรุงเทพนะสิ ได้เลยค่ะ สีเพิ่งลาออกจากงาน งั้นจัดโปรแกรมวันลอยกระทงเลยนะคะ ณภาสีตอบโต้ชายหนุ่มอารมณ์ดีที่มีรอยยิ้มกริ่มอยู่บนใบหน้าเสมอ หนูจันอยากเห็นแม่น้ำโขงในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงสิบห้าค่ำคงงามมากนะคะ ได้เลย งั้นวันนี้เราไปทานอาหารกลางวันกันก่อน เสร็จแล้วพี่จะพาไปอันซีนใกล้ๆ ต่อด้วยอาหารมื้อค่ำ ปลาแม่น้ำสดๆดีไหม ชายหนุ่มรู้สึกถึงความอิ่มใจเมื่ออยู่ใกล้สองสาว พระอาทิตย์ตกดินไปหลายชั่วโมง ผู้สูงวัยประจำบ้านต่างแยกย้ายกันเข้าห้องส่วนตัว เมื่อถึงเวลาพักผ่อนตามเวลาอันสมควร ไม่ต้องห่วงหรอกนะ คุณอัมพา นายสันโทรมาบอกว่าจะทานอาหารเย็นเข้ามาเลย เดี๋ยวก็คงถึงบ้านครับ ให้พวกเราผู้สูงวัยพักผ่อนกันก่อนได้เลย ประสิทธิ์พูดขึ้นเมื่อเห็นอัมพาหันมองไปทางทางเข้าบ้านไร่อิงโขงบ่อยครั้ง เวลาเกือบ ยี่สิบสองนาฬิกา ประตูบ้านไร่ถูกเปิดออก ชายหนุ่มและหญิงสาวทั้งสามคนลงจากรถด้วยอากัปกิริยาที่เงียบที่สุด เพราะรู้ว่าท่านผู้สูงวัยคงหลับสนิทกันแล้ว สันหิ้วกระเป๋าของสองสาวไปส่งยังเรือนรับรองที่อยู่ทางซีกหนึ่งของตัวบ้าน มีเพียงรั้วไม้เลื้อยกั้นแบ่งพื้นที่ระหว่างบ้านไร่อิงโขงและรีสอร์ทเท่านั้น นอนหลับฝันดีครับ แล้วตื่นมาชมแสงแรกของพระอาทิตย์ก่อนใครในสยาม ตรงนี้มีมุมรับแสงรุ่งอรุณสวยงามไม่แพ้ที่อื่น แล้วพรุ่งนี้เราก็มีโปรแกรมแต่เช้าด้วยนะ ชายหนุ่มอารมณ์ดีกล่าวก่อนขอตัวแยกย้ายไปพักผ่อนเช่นกัน คืนนี้สองสาวหัวถึงหมอนก็หลับปุ๋ยโดยไม่รู้สึกตัวเลยว่าในความเงียบสงัดมีดวงตาคมเข้มคู่หนึ่งจ้องเขม็งเปล่งประกายสีแดงฉานด้วยฤทธิ์อำนาจอันเป็นธรรมชาติของพงเผ่า แต่บัดนี้สีแห่งความร้อนร้ายที่ซ่อนอยู่ในในตาคู่นั้นกลับอ่อนแสงลง ตรีธนบดีหวนรักหวนคิดถึงเจ้าจันทร์อย่างที่สุดและไม่อาจละสายตาจากนางลงได้ ภาพในอดีตภพชาติซ้อนไปซ้อนมาทำให้เขาถึงกับรำพึงในอก เจ้าจันทร์ของข้า เจ้าจะรู้ถึงหัวใจของข้าหรือไม่เนาะ เจ้าลืมทุกสิ่งแล้วจริงๆหรือนี่ ความรู้สึกหนึ่งผุดขึ้นมาขัดแย้ง ความคิดสับสนประเดประดัง ตะโกนก้องอยู่ในหัวใจอันแสนปวดร้าว ช่างทรมานจิตใจยิ่งนัก ทำให้เขาปฏิเสธการยอมรับต่อความเป็นจริงที่ปรากฏทั้งสิ้น ข้าไม่เชื่อ ไม่เชื่อเด็ดขาดว่าเจ้าจันจะจำข้าไม่ได้ และถึงแม้ท่านปู่จะบอกว่าเจ้าจะไม่มีวันจำข้าได้ก็ตาม เสียงทรงพลังอำนาจหนึ่งผุดขึ้นในวังบนของหัวใจอันอ่อนยวบของเขา จิตที่เคยกล้าแกร่ง แต่บัดนี้เกิดความลังเลสงสัย และอ่อนไหวอ่อนแอจนไม่อาจทัดทานได้อีก หักห้ามใจซะบ้างเถอะหลานรัก บุญกุศลในการตั้งจิตปรารถนาของเจ้าจันจะปรับเปลี่ยนภพภูมิและลืมทุกอย่าง เจ้าตรีธนบดี เจ้ารู้เรื่องนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ หลานรักเอ๋ย หน้าที่ของเจ้าในครั้งนี้คืออะไร และเพื่ออะไร จงอย่าละเลยคำที่รับปากกับปู่ไว้เสียสิ้นละ ยังไม่ทันที่ตรีธนบดีจะโต้ตอบใดๆ เสียงที่กึกก้องอยู่ภายในก็หายวับไปทันที คืนนี้หลังจากพิสารช่วยยกสัมภาระของสาวๆส่งถึงที่พักเรือนรับรองเรียบร้อย และก่อนที่เขาจะแยกย้ายไปยังที่พักของเขา ชายหนุ่มอารมณ์ดี ภายใต้หัวใจที่เศร้าหมองเสมอ ยามเมื่อเขาอยู่กับตัวเอง ถึงกับลำพึงเบาๆกับตัวเอง เมื่อชำเลืองตามองลำน้ำโขงที่มีแสงจันทร์กระทบ ในคืนเดือนมืดอีกครั้ง ทำไมคืนนี้น้ำโขงดูวังเวงชอบกล พี่สันนอนพลิกไปพลิกมาหลายครั้ง พยายามข่มตาให้หลับ แต่พอจะหลับทีไร เสียงหนึ่งก็แววเข้าหูเขาทุกที คล้ายเสียงน้ำตกไหลจากภูเขาสูงดังครืนครืน และหล่นลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง เสียงดังซูซ่า สลับกับเสียงฟูฟู คล้ายเสียงงูใหญ่ บางครั้งเสียงขู่ฟูฟู ก็ดังกลบเสียงน้ำไหลหลากจากเบื้องสูงลงสู่เบื้องล่าง ชายหนุ่มเคยคิดว่าถ้าเป็นงูก็คงต้องเป็นพญางูยักษ์แน่นอน ด้วยเสียงกึกก้องมีพลังอำนาจเหนือธรรมดายิ่ง สักพักเสียงเหมือนคนพูดคุยกันอยู่ข้างหู เขาอดที่จะเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจไม่ได้ แต่ก็ฟังไม่ได้ศัพท์ เหมือนเสียงนั้นส่งมาจากสถานที่ไกลโพ้น ชายหนุ่มหาวแล้วหาวอีก ความง่วงนอนเข้าครอบงำอาการทางร่างกายที่อยากพัก แต่โสตประสาททั้งหูและสมองยังตื่นตลอดเวลา เสียงหนึ่งทรงพลังแว่วขึ้น สันติบดี สันติบดี หลานรัก พี่สันพยายามลืมตาที่ปิดสนิทลง แต่ก็ไม่สามารถเปิดเปลือกตาได้อีก นอกจากเสียงพึมพำเบาๆ คืนนี้ขอนอนก่อนเถอะนะ วันหน้าจะฟังใหม่ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ถ้าหากชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดนิยายเสียงตอนใหม่ จากช่อง Mafung Niyay นะคะ ขอบคุณค่ะ